ขอน้ำขวดหนึ่ง ก็สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับที่จะเข้ามารับชมรับฟัง ในการไลฟ์ครั้งนี้นะครับวันนี้ก็จะพูดเรื่องหนึ่งที่ อยากจะพูดมานานแล้วนะครับแต่ว่า ติดปัญหาหลายๆอย่างนะครับก็ คิดว่าสมควรแก่เวลาที่จะพูดได้แล้วเพราะว่า มันมีความค่อน มันค่อนข้าง จะมีความสำคัญนะครับแล้วก็น่าจะเป็นความรู้ประดับอยู่ใน รอยหยัก นะครับของสมองของ อ่าทุกท่านที่สนใจนะครับผมก็เลย อยากจะพูดเรื่องนี้ นะครับเพราะว่า อ่ามันก็เป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งที่ ที่ ที่มีอยู่ มีอยู่จริงและก็มีการทำการค้าขายอยู่จริงในท้องตลาดนะครับก็ทำให้นักสะสม นะครับหลายๆท่านก็เสียเงิน เสียทองไป มหาศาล นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่าน นะครับ จำไว้นิดนึงคือเงินของท่านน่ะแท้นะครับสมควรที่จะได้ของแท้นะครับไม่ใช่ว่าท่านมีเงินแท้แต่ ไม่มี บารมีมากพอที่จะสะสมของแท้ของหลวงพ่อนะครับก็คือมีเงินแต่ซื้อแต่ได้แต่ของเก๊ นะครับก็ อยากจะ ฝากไว้นะครับให้ท่านทั้งหลาย ได้คิดได้ไตร่ตรองเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดเรื่องสีผึ้ง นะครับซึ่งเป็น วัตถุมงคลหรือหรือผมจะใช้คำว่าขออีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มีอยู่ใน ในสำนักของหลวงพ่อพินะ ปิยทโลท่านนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนตามหา แล้วก็ ขวนขวายหากันมากนะครับเพราะฉะนั้นสีผึ้งเนี่ยที่ผมอยากจะพูดก็คือ ถ้า อันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อนครับก่อนที่จะเข้าเรื่องผม ต้องขออนุญาตก่อนเพราะว่า ต้องบอกว่าไม่ใช่ผมพูดออกไปแล้วว่าของคนอื่นน่ะมันจะเก๊หมด แล้วของผมจะแท้คนเดียวผมก็ต้องเรียนทุกท่านว่าผมเป็นแค่สายอ้อมๆนะครับพอมีความรู้แค่หางอึ่งนะครับหรือว่าหางเต่าที่มัน กระดิกขึ้นมาหรือว่าหางอึ่งที่กำลังจะขึ้นมาจากน้ำนะครับแค่นั้นเอง นะครับผมก็อยากจะมาพูดถ่ายทอด ให้ท่านทั้งหลายได้ประดับ รับฟังในสติปัญญาของแต่ละบุคคลนะครับให้ ท่านไปคิดไตร่ตรองกันเอาเองนะครับว่าสายอ้อมๆอย่างผมนั้น พูดอะไรออกไปก็ขอให้ท่านไตร่ตรอง นะครับก็คืออย่างแรกเลยก็ต้องออกตัวกันว่าไม่ใช่ท่านไปเช่าหาจากใครมาแล้วมันจะเก๊แท้ทั้งหมด นะครับและของคนอื่นของคนอื่นเนี่ยมันเก๊หมดเลยของผมมันแท้ อยู่ของคนเดียวนะครับผมไม่ได้เป็นสายตรงผมเป็นแค่สายอ้อมๆนะครับก็ต้องเรียนทุกท่านไว้อย่างนี้นะครับเพราะนั้นพวกสีผึ้งเนี่ย นะครับของหลวงพ่อเนี่ยมีหลาย ชื่อด้วยกันมีหลายอย่างด้วยกันมีหลายสีด้วยกัน นะครับเพราะนั้นคนที่จะเข้ามาเล่นสีผึ้ง นะครับหรือว่า บางคนเรียกว่าอะไรนะยานวดปากนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเป็นภาษาแล้วแต่ภาค นะครับมันมันก็เลยว่า มันค่อนข้างยากที่จะ บ่งบอกได้ว่าเก๊แท้เป็นอย่างไรเวลาที่เราไปเช่าหานะครับที่สำคัญเลยอ่ะ นะครับท่านไม่เคยเห็นของแท้นะครับท่านไม่เคยเล่นท่านไม่เคยสะสมท่านไม่เคยใช้นั้นเป็นอันเป็นเรื่องที่อันตรายมากที่จะไปเช่าหา นะครับ เพราะว่าในท้องตลาดในสนามน่ะนะครับทั่วไปหรือในเพจต่างๆเวลาที่เราอยากจะได้และเราไปเอ่ยปากกับเซียนสายตรงต่างๆว่าอยากได้สีผึ้งอะไรนะครับเขาก็จะหยิบออกมาซึ่งนักสะสมทั่วไปก็ ถ้าไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ได้ยินเคยได้ยินแต่ชื่อ นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเก๊หรือว่ามันแท้ในสิ่งที่เขาเอามาจำหน่ายให้กับท่านนะครับก็เพราะฉะนั้น ผมจึงเรียนว่าสีผึ้งเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากไม่สมควรที่จะไปเสาะหาหรือจะไปเล่นหาทั่วไปนะครับก็ตาม ตามตามที่มันมีอยู่ต่างๆเพราะว่า นักสะสมทั่วไปก็คงไม่เคยเห็น นะครับหรือว่า คนที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆก็จะไม่ได้รู้จักสีผึ้งมากนักนะครับเพราะฉะนั้นสีผึ้งที่เป็นโดดเด่นของหลวงพ่อที่หลายคนจะรู้จักก็คือสีผึ้งที่เรามีชื่อว่าสีผึ้ง สามชาตินะครับ ก็จะรู้จักกันในนามของสามชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับจริงๆสีผึ้งของหลวงพ่อนอกจากสามชาติแล้วก็ยังมีเทพลันจวน นะครับมีแสนลักษณ์ มีน้ำเดินมี อ่า แล้วก็มีเพชรพญาธรสีผึ้งนะครับซึ่งสีแต่ละอย่างเนี่ย นะครับมันจะมีเขาเรียกอะไร สีผึ้งแต่ละชนิดมีสีที่แตกต่างกันนะครับผมก็เลยจะ มาให้ดูเป็นเกริ่นๆเผื่อท่านทั้งหลายจะไปเช่าหาจากสายตรงต่างๆว่าสีผึ้งแต่ละชนิดนะครับ มีสีอย่างไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเช่าหาจริงๆมันต้องรู้จักสีรู้จักกลิ่น นะครับถ้าได้กลิ่นนะครับเคยเห็นเคยได้กลิ่นเคยเห็น ได้ดูสีแล้วมันก็อาจจะได้นะครับจากสายตรงต่างๆที่ท่านจะไปเช่าหาหรืออยากได้ ไว้สำหรับพกพาติดตัว นะครับ ผมจะไม่ อ่า ผมจะไม่ค่อยเรียกชื่อสักเท่าไหร่นะครับผมจะให้เรียกตามสีก็แล้วกัน นะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ วันนี้น่าจะมืดบ้างสว่างบ้าง นะครับก็ ต้องขอประทานโทษเพราะว่าช่วงนี้แดด นะครับว่า น่าจะแดดส่องพอดีช่วงบ่ายเข้ามานะครับก็ จะให้ท่านดูนะครับ สีผึ้งอย่างแรกที่จะให้ดูก็คือเป็นสามชาติ นะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านดูเป็นสีผึ้งสามชาติก่อนอย่างแรก นะครับสีผึ้งสามชาติจะออกเป็นสีเหลือง นะครับ ไม่รู้จะชัดหรือเปล่าสีผึ้งธรรมชาติจะเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับสีเหลือง สีเหลืองอำพัน จะมีลักษณะเป็นน้ำมันสีผึ้งชนิดนี้ นะครับจะเป็นที่เราเรียกว่ามันจะผสมพวกพาย นะครับ จะมีความรุนแรงค่อนข้างสูงนะครับไม่เหมาะที่จะใช้ทา ริมฝีปากนะครับหรือบางคนอาจจะไม่แพ้ก็ได้ นะครับบางคนอาจจะแพ้ นะครับลักษณะของสีผึ้ง ผมจะพูดง่ายๆกันแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับในส่วนของสีผึ้งสำหรับท่านที่อยากจะสนใจก็ ลองศึกษาต่อดูนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นสี สีเหลืองๆนะครับมีน้ำมีความมันวาวค่อนข้างสูง เห็นไหมครับ เพราะสีผึ้งแต่ละชนิดของพ่อจะมีสีแตกต่างกันเพราะนั้นผมก็จะเน้นให้มาดูสีไปก่อนเพราะว่าท่านคงดมกลิ่นไม่ได้นะครับ นี่คือสีผึ้งสามชาติจะออกเป็นสีแบบนี้สีเหลืองอำพันมีความเป็นน้ำมันนะครับมีใส่น้ำมันสามชาติลงไปครับสีเลยออกเยิ้มๆแบบนี้ นะครับ สีผึ้งชนิดที่สองที่ ที่มีหรือเช่าหากัน นะครับ สีผึ้งชนิดนี้นะครับ นะครับสีผึ้งชนิดนี้ที่เราเรียกว่าสีผึ้ง เทพรัญจวนนะครับ จะออกเป็นสีเหลืองขุ่น นะครับแต่ในที่นี้วรรณะมันเปลี่ยนเพราะว่าผมผสมกับสีผึ้งของ ของหลวงพ่อทาบนะครับสีเขียวมันจะกินตัวไปหมดแล้ว นะครับ เพราะนั้นมันจะออกเป็นสีเหลือง อ่าเป็นสีเหลืองสีเหลืองอำพันมากกว่าสีเหลืองเข้มมากกว่าของสีผึ้งสามชาติสีผึ้งชนิดนี้หลวงพ่อจะใช้สำหรับ กับพวก วัตถุมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นดาวไม่ว่าจะเป็นชมดนะครับใช้ป่าเจิมวัตถุมงคล นะครับสีจะออกแบบนี้ นะครับ เพราะนั้นสีนะครับอันนี้มันก็จะดูยากนิดนึงนะครับก็ จะออกเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับมันจะมีสีเหลืองอยู่ในสีเขียวนั้นเพราะว่าหลวงพ่อทาบจะกินตัวไปหมดแล้วจะมีจุดเป็นเหลืองๆเห็นไหมครับ พอได้นะครับ ก็คือ เอาง่ายๆนี่จะเป็นสามชาตินะครับสีเหลืองจะถ้าเป็นเทพรัญจวนจะเข้มกว่านี้ จะเป็นสีเหลืองเข้มกว่านี้หรือเป็นสีของสีผึ้งมากกว่านี้ นะครับนี่คืออันนี้สามชาติ ครับ เทพรัญจวน นะครับนี่คือเทพรัญจวน นะครับทุกทีมันจะเป็นสีเหลืองอำพันมากกว่าแต่ว่า ของหลวงปู่ทาบเขากิน เขาจะกินผิวไปหมดแล้ว นะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นจะเห็นอยู่นิดนึงเห็นไหมครับตรงกลาง นั่นคือสีของ เทพรัญจวน นะครับก็ลองสังเกตดู นะครับส่วนสีผึ้งดำ นะครับ จะออกเหมือนจระบีเลยจะดำ เหนียวหนึบเลยนะครับดูให้ดี เผื่อท่านจะไปเช่าหาจาก ที่ไหนจากสายตรงเผื่อเขาจะมีจำหน่าย นะครับสีผึ้งดำเห็นไหมครับจะออกเป็นสีโทนดำดูด้วยตาเปล่าจะดำมาก นะครับ พวกนี้ก็จะผสม วัตถุมงคลที่เป็นพายนิดนิดหน่อยนะครับ สามารถที่จะใช้ป่าเจิมวัตถุมงคลได้ทำหน้าหน้าทองได้เจิม เขาเรียกอะไร ทำสายเวททางด้าน สาย สายต่ำอะไรนะจะเรียกว่าต่ำได้อะครับสวัสดีครับ ท่านซีซีเทนตัน นะครับจะเป็นสีแบบนี้ นะครับนี่ก็คือสีผึ้งดำเห็นไหมครับจะออกมาอย่างนี้ผมเน้นผมจะเน้นให้ดูสีดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้กลิ่น เรื่องสีผึ้งมันเล่นค่อนข้างยาก นะครับนี่คือสีผึ้งดำ นะครับแล้วก็จะเป็น ผมไม่มีน้ำเดินเพราะว่าน้ำเดินไม่มีของนะครับนี่ก็จะเป็น แสนลักษณ์นะครับจะเป็นออกสีชมพู อันเนี้ยพวกนี้ที่ผมว่าออกมามันมีขายกันอยู่ในในตามเพจต่างๆนะครับก็เลยต้องเอาออกมาให้ดู นะครับเพราะนั้นท่านให้จำสีของสีผึ้งไว้ดีกว่าถ้าเกิดอยากจะเช่าหา นะครับ นะครับดีแสนลักษณ์ก็จะเป็นพวกปรับธาตุปรับภูมิเจิมหน้าผากทำหน้าหน้าทอง นะครับปรับธาตุในตัว นะครับแล้วก็ทำ เขาเรียกอะไรลง ลงของสงวนได้อะไรได้ลงสายต่ำครับได้ นะครับ และอีกชนิดหนึ่งก็เป็นสุดสวาท นะครับสีจะแตกต่างกัน เห็นไหมครับ แต่ที่ผมเคยเห็นที่เขามีจำหน่ายกันก็จะเป็นสามชาติกับสีชมพู นะครับเคยเห็นสีดำบ้าง นะครับก็ ต้องดูเพราะนั้นเวลาเช่าหามาก็ให้เทียบ นะครับผม แค่เอามาให้ชมเอามาให้ดูให้ท่านตัดสินใจเวลาไปเช่าหาจะได้เทียบได้ผมไม่ได้บอกว่าที่ท่านเช่ามาจากบุคคลคนนั้น หรือท่านใดท่านนั้นนะครับเป็นของเก๊นะครับ ไม่ใช่ของทุกคนนะเก๊หมดแต่ผมแท้อยู่คนเดียวไม่ใช่ นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งให้ท่านได้ศึกษาก็แล้วกันนะครับก็เลยมาให้ดู เพราะนั้นสีผึ้งของหลวงพ่อเนี่ยมันจะมีสีที่แตกต่างกันวัตถุประสงค์ในการใช้ที่แตกต่างกัน นะครับ มันจะมีทั้ง ผสมพูดนะครับก็จะเป็นพวกสามชาติอย่างเดียวที่ ที่ไม่สามารถจะ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ทาริมฝีปากได้เท่านั้นเองนะครับบางคนแพ้ถึงขั้นเจอเลยก็มี นะครับก็ตามนั้น นะครับเพราะนั้นก็ลองสังเกตดู นะครับให้ดูให้ดูไว้ นะครับนี่ก็คือสามชาติจะมีความมันวาวของน้ำมันเห็นไหมครับ ผสมน้ำมันสามชาติเข้าไป อันนี้เทพรัญจวน นะครับใครที่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับเวลาปะเจิม เวลาใช้งานจะใช้เทพรัญจวนถ้าเป็นส่วนใหญ่ นะครับเวลาที่หลวงพ่อให้ชมด นะครับกับ ท่านผู้ว่าไปก็จะมีตลับสีผึ้งเทพรัญจวนไว้ใช้งาน ติดเข้าไปด้วย นะครับ นะครับสีมันจะเห็นแบบนั้นแต่ว่า มันจะเขียวออกปิดหน้าหมดแล้วมันจะผสมกับ อ ของหลวงพ่อทาบ ที่แรกแบ่งไว้คนละครึ่งนะครับมันลาม ต้องเปิดผิวออกนะครับถึงจะเห็นแต่ผมไม่อยากเปิด นะครับก็ให้เป็น ลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันยังเห็นอยู่ตรงกลางนะครับนี่คือสี นะครับอันนี้ก็สีดำ ครับก็จะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของสีผึ้งนะครับก็จะไม่มีอะไรเพราะว่าหลักการดูแล้วมันดูไม่รู้จะ บอกไว้ไงนะครับเพราะนั้นจะเช่าหาผมก็เลย ให้ดูสีกันแล้วกันเพราะว่า เอามานี้ก็ยังขาดไปแค่สองตัวแล้วขาดน้ำเดินแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอีกสีหนึ่งน้ำเดินก็อีกสีหนึ่งนะครับ เพราะนั้น จริงๆผมไม่ค่อยได้เรียกผมจะจำชื่อไม่ค่อยได้ผมจะจำได้แค่ไม่กี่ตัวแต่จะจำสี เอาก็จะรู้ว่าตัวไหนใช้กับอะไรนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ เวลาท่านจะ สนใจเช่าหาจะได้มาจากไหนก็แล้วแต่สายตรงที่แบ่งให้ท่านให้มาก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ดูว่ามันเป็นสีเป็นแบบไหนลักษณะของสีเป็นยังไงกับลักษณะการใช้เป็นยังไง นะครับ ก็จะมีความอันตรายที่แตกต่างกันออกไปความสามารถความใช้งานก็แตกต่างกันออกไปของหลวงพ่อ นะครับก็ น่าจะมีประโยชน์บ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ท่านไปศึกษาต่อกันเอาเองนะครับไปสืบกันต่อว่า มันเป็นยังไงนะครับส่วนผมมีความรู้น้อยมากในเรื่องของสีผึ้ง นะครับก็เป็นสายอ้อมๆขอ ก็ มีแค่นี้นะครับในความรู้ของผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ สะสมกัน แต่ของแท้นะครับให้ใช้วัตถุมงคลของพ่อให้ได้ได้สมใจปรารถนาทุกๆท่านนะครับก็วันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ